สำนักงานเกษตรอำเภอศรีนครินทร์ ร่วมกับ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน รวมทั้งจัดทำแผนงานโครงการด้านการเกษตรที่มีความเชื่อมโยงกับแผนชุมชน ซึ่งมาจากปัญหาและความต้องการของชุมชน ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของเกษตรกร อาสาสมัครเกษตรระดับหมู่บ้าน และการบูรณาการการทำงานด้านการเกษตรทางภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายต่างๆในพื้นที่ เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรระดับหมู่บ้าน ให้มีมูลค่าเพิ่มได้รับการรับรองมาตรฐาน และมีความยั่งยืนภายใต้โมเดลเศรษฐกิจแบบ บี ซี จี อำเภอศรีนครินทร์ ดำเนินการคัดเลือกพื้นที่ดำเนินงานโครงการ ผ่านการพิจารณาจากคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ โดยพิจารณาคัดเลือกสินค้าถั่วหรั่ง ในพื้นที่บ้านสวนหลวง หมู่ที่สอง ตำบลอ่างทอง อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง เป็นพื้นที่ดำเนินงานโครงการดังกล่าว บ้านสวนหลวง มีครัวเรือนเกษตรกรทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ครัวเรือน มีครัวเรือนเพาะปลูกถั่วหรั่งจำนวน สามสิบ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ของครัวเรือนทั้งหมด และมีพื้นที่เพาะปลูกถั่วหรั่งรวม สี่สิบห้า ไร่ ปริมาณผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ราคาจำหน่ายผลผลิตฝักสดอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบถึงห้าสิบ บาท และเกษตรกรมีการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพื่อใช้ปลูกในฤดูกาลถัดไป จากการวิเคราะห์พื้นที่ทำให้ทราบถึงปัญหาที่เกษตรกรต้องการแก้ไข ซึ่งเป็นปัญหาด้านการขาดองค์ความรู้ ด้านกระบวนการผลิต และต้นทุนการผลิตมีราคาสูง จากการจัดเวทีได้มีการระดมความคิด เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการผลิตถั่วหรั่งให้มีคุณภาพ ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยที่ว่าการอำเภอศรีนครินทร์ ภายใต้โครงการ สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ภายใต้แนวทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน กิจกรรมส่งเสริมการปลูกถั่วหรั่ง เกษตรกรได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิต และการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตถั่วหรั่งให้มีคุณภาพ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดพัทลุง ได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตจากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดพัทลุง เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปรับปรุงบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ และนอกจากนี้เกษตรกรยังได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ในการผลิตถั่วหรั่งจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลา เพื่อให้เกษตรกรสามารถผลิตถั่วหรั่งที่มีคุณภาพ และสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตถั่วหรั่งได้